สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราเผาเตาไส้กลางครับ แต่นี้พิเศษหน่อยนึงครับ เราต้มไข่นะครับพี่น้องนี่ ใช้ประโยชน์จากการเผาถ่านกะลาอัดนะฮะ กะลานะครับเนี่ย ตอนนี้เราได้เลิกเอาน้ำมันใส่ เอาพัดลมออกนะครับ ตอนนี้เป็นการคายแก๊สของเตาถ่านเองนะครับ นี่ มันจะคายแก๊สในตัวครับ นี่เราต้มไข่เลยให้กันจะๆ พี่น้องครับเนี่ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็กินไข่มาครับพี่น้อง เนี่ย เศรษฐกิจพอเพียง พออยู่ได้ ไม่ถึงกับร่ำกับรวย แต่ไม่อดตายครับพี่น้อง รับประกัน 1,000,000% ค่อยคิดค่อยทำกันไปครับ อันนี้ก็ที่เห็นนี่ก็จะเป็นหลุมปลวกครับ เพื่อให้เป็ดให้ไก่เราได้คุ้ยเขี่ยนะฮะ ที่เห็นดำๆ ก็คือน้ำมันเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ออกนะครับ ตรงไหนที่เป็นปลวกเราก็ให้ไก่กินเป็ดกินนะฮะ นี่เตานี้ก็ท่านสามารถทำได้เองนะครับ ไม่ยุ่งยากเลย เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าเตาไส้กลางนะฮะ หรือจะโทรมาสอบถามกับผมก็ได้ครับ เบอร์โทร 0861489418 ครับ พร้อมให้คำปรึกษาครับ เพราะความรู้นี้ผมได้มาจากพระอาจารย์สุภาพ อาจารย์อรุณหวายคำนะครับ ที่ท่านลงใน YouTube และลง Facebook ครับ ก็ได้ศึกษาโทรถามท่าน ท่านก็ให้คำตอบมา แล้วก็ทำตามท่านครับ ก็โอเคครับ ก็มาสามารถเผยแพร่ให้ชาวบ้านในพื้นที่นี้ครับ ได้รับรู้ได้เรียนรู้กันครับ สามารถเผาไม้เงาะ ไม้กิ่งไม้ต่างๆ ได้นะครับ ทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่ การเรียงไม้ก็โดยปกติแล้วก็จะเรียงไม้ใหญ่อยู่ข้างบนสุดครับ แล้วไม้เล็กอยู่ข้างล่างสุดครับ หลักการเดียวกันหมดครับพี่น้องครับ ไม่ยุ่งยากครับนี่ฮะ เดือดแล้วครับนะฮะ ไม่ถึง 3-4 นาทีเริ่มเดือดแล้วครับนะฮะ มันร้อนจัดนะครับ เป็นแก๊ส แต่ถ้าไหนมีความสามารถพิเศษก็เจาะรูต่อท่อไปตรงหัวเตาแก๊สอีกต่างหากก็ได้นะครับ พี่น้องเนี่ยฮะ เจาะรูมาเลยครับ เดินท่อแก๊สต่างหาก เพื่อมาหุงต้มต่างหากนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ พี่น้อง เพราะตอนนี้มันคายแก๊สอยู่นะครับนี่ แต่อีกวันสองวันก็จะมีพี่น้องมาดูงานครับ จากพี่น้อง ธ.ก.ส. นะครับ ผมว่าจะทำเตาเนี้ย เตาถ่านกะลาอัดแท่ง อีกเตาหนึ่ง เอ้ย เตาถ่านกะลา ไม้กะลาครับ ไม้ถ่าน ถ่านทุกชนิดครับ สามารถเป็นแก๊สได้ เนี่ย จะเผาเตาแบบไหนได้หมดนะครับ วิธีการก็ทำแบบนี้นะครับเนี่ย ดูกันง่ายๆ เลยครับเนี่ยฮะ นี่คือเตาปิกนิกแล้วก็ท่อ นี่ฮะ ก็มีพัดลม มีท่อลมเข้าแค่นี้เองครับ เนี่ย ท่อลมเข้านั่นเอง ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเนี่ย ให้เด็กๆ น้องๆ นักศึกษา ช่างเชื่อมครับ ทำได้หมด หรือช่างข้างบ้านของท่านก็ได้นะครับ ทำไม่ยุ่งยากเลยครับ นี่อุปกรณ์ก็ถังน้ำยาแอร์ครับ หาซื้อร้านแอร์ ลูกก็แล้วแต่ราคาทางร้านครับเนี่ย ไม่ยุ่งยาก ขนาดของท่อนี่ประมาณ 4 นิ้วนะเนี่ย กว้างหน่อย จากถังถ่านแก๊สกะลาสามารถนำไปเป็นถ่านแกลบได้นะครับ อย่างที่ใน YouTube ของผมได้นำเสนอไปนะครับ เอาแกลบมาใส่แล้วก็จุดไฟข้างบนนะฮะ แล้วก็เป่าพัดลมข้างล่างก็จะเป็นแก๊สเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นถ่านกะลาอย่างเงี้ย จุดข้างล่าง เป่าข้างล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นแก๊สนะฮะ ครับ สวัสดีครับ